ปิดเมฆเลย ปิดเมฆเลยปิดเมฆเลย ปิดเมฆเลยก็จะไปแช่งเหมือนเดิม เอาเร็วเร็วยกขึ้นมุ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 น มุนเร็ว ปิด เออปิด
ได้ไปสองตัวเนี่ยค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ ช่องดูดี Channel ค่ะ เอ่อ วันนี้มาตกมาตกข้างกระชังตรงนี้นะคะ พอดีเมื่อวานพี่เขาได้ปลาใหญ่ไปอะค่ะ เป็นเป็นปลากระพงแดงค่ะ วันนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกนะคะ ว่าเผื่อเผื่อจะได้มีความโชคดีบ้างค่ะ ลุ้นกันนะคะ
แต่ของก้อนปล่อยแล้วอย่าปล่อยกล้อง ปล่อยปล่อยใช้น้ำหมายาววินึงก่อน ได้ได้ได้ปล่อยมันต้องต้องคืนก่อนอย่าเพิ่งปิดหน้าเลย เอาเอาปิด ให้มันดึงไปสักพักก่อนให้มันกลืน ให้มันกลืนก่อนเก๋
คืนออกแล้ว
โอ้แล้ว
คนเบ็ดแล้ว
ตัวแล้วครับบ้าไปแล้ว
อันปลาดึงที่อันเดียวอันปลาดึง
เดี๋ยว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  อืมเอา ไอ้นี่ปล่อยเลยปล่อย มุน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 เดี๋ยววิทย์ มุนก่อนเอานั่นเนี่ยปลาปลาปลา ปลามุนให้เร็วมุนให้เร็วมุนให้เร็วปิดปิดเมฆเลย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 อ่าได้เอาเร็วมุนปิดเมฆเลยปิดเมฆเลยปิดเมฆเลยเร็ว ปิดเมฆเลย ปิดเมฆเลยปิดเมฆเลย ปิดเมฆเลยเอา ปิดเมฆเลยมองมอง
ไอ้
เอาหมุนมาดิเอาหมุนหมุนหมุน หมุนหมุน หมุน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  หมุนเลยหมุน หมุน
โอ้โอ้โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ไปเนี่ยไปเนี่ย
ประมงประมง มานี่นะบ้าง
เดี๋ยว
เอาเอาไปไปนั่นเลย
ไม่คือแบบ เดี๋ยวลองโค้งกันมึงกี่การ์ดกันแล้ว ขึ้นตามมาตัวกันแล้วบ้าง
โอ้ ย เฮ้ย
ขอบคุณมาบ้าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าไอ้อันนั้นมันไม่ย่นอยู่แล้ว
เออขอบคุณมากเลยครับบ้าง
ไอ้นี่พันแล้ว
เอาแล้ว
เอ้า
พอจะได้อะ
ขอบคุณค่ะบ้าว
เดี๋ยวมันมันไส้นี่มันยังไม่นั่นดิ
อืม
รังมันนี่
เออ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยลงแรงนะ
ขอบคุณค่ะ
เออ เอาเอามาโชว์
อุ้ย
นี่ใครไปรีบมานี่
อุ้ย
เอาไปเอาไปนี่
นี่ค่ะ
ข้าวมาเลย เดี๋ยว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 
มันอยู่หลายวันแล้วมันจะมั่วอยู่
ปลากระมงค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่ อุ้ย ดึงหนักมาก
เก๋แค่ตา มันจากเลยมันช้าได้
เนี่ยมันจะกินอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ได้ครับ
วันนี้โชคดีมากค่ะได้ปลากระมงตัวใหญ่ค่ะดีใจมากเลยค่ะนี่ค่ะ
ได้ได้ปล่อยตอกถึงทองก่อน หาคันไปด้วย ตั้งอะไรก็จะไปเชื่อเหมือนเดิม เอาเร็วเร็วยกขึ้นมุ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 น มุนเร็ว มุน มุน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 มามุนมา มุนมา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เบื่อเก็บปล่อยท้ายมาเก็บปล่อยท้ายมาที่มุนไปเรื่อยๆเก็บปล่อยท้ายมา เดี๋ยวรุ่นแบบไหม
คิดว่าเกนะคิดว่าเกด้วยนะนะ
อ่าน่ามาซื้อมาซื้อเนี่ย ของแดงของแดง
ลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอานี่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 
โอ้ โห วันนี้ วันนี้รางนี่
เอ้
เออ
ยปลากระพงแดง
กลางลงกลางลง
เฮ้ยตัวนี้นี่
กลางลง
ตัวนี้เยอะยัน
ใหญ่ใหญ่บังเนี่ย
แดงตรงเลยตัวนี้
อืม
ขอบคุณ
บังบ่ไม่รู้ไปทำไรนักรองมาเลยคืนไม่กินเลย
อืม
จบเลยจบแล้ว หัวได้เก๋หัวยังไปเนี่ย ไม่รู้ทำไรนักรองมาเลยคืนไม่กินเลยปลา
ว้าย ดีใจค่ะลงไปแป๊บเดียวค่ะเมื่อกี้ เอาพอเอากระมงขึ้นค่ะพอตีไปอีกทีนึงลงไปแป๊บเดียวค่ะ ได้กระพงแดงค่ะ
ช่วยเหรอ
อืม
จ้ะ ดีใจมากเลย
นี่หมาปากกล้วยโก้ยอย่างอยู่ฮิตมาก่อนนะ
มีอ่ะอ่าถูกคลิปเลยนะนะ
เอาครับเอาเอาเอาลืมเปิดหน้าแล้ว เออได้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 ขอให้ต้องส่งคืนก็อย่าเพิ่งวุ่นมา
อาจารย์
ครับ
นั่นอ่ะคลิปมันมีทุกตัวเลยใช่ไหม
มีทุกตัวเลยครับบัง มีทุกตัวเลย
แล้วแล้วนี่ขอไปคัดตอนแรกว่ามันเพิ่นนะ
ครับบางแล้วเลยบางต้องไปตัดเอาบางทีเป็นรอยคลิปไปตัดเอาแค่ คลิปกว่าคลิปนี่
เออใช่ นั่นแล้วไปตัดคลิปมันไล่ชั่วโมงมันนะตรงนี้
สี่ชั่วโมงบางเรื่องนี่
นั่นนะ
ครับประมาณสี่ชั่วโมง
เราเปิดเลยเอามาไหม
แต่ว่า เราเอาไม่ทันไม่ได้พุ่งแบบนั้นนะ
อืม
พอได้สักตัวสักตัวมันก็ วิ่งหนีมาเลยนะ นี่ ดึงดึงวัดวิทย์เดี๋ยวอย่าพึ่ง
นะ มันลุกเลยนะ
อย่าพึ่ง เอาเอาจับให้ดีจับให้ดี
ลุกยังนะ
กินแล้วบางของแดง
ไม่เป็นของแดงนะ
ใช่ครับของแดงของแดง เออเป็นเออเออเป็นข้าวของเขา แล้วก็เป็นไป วิทย์ เออทุก แม่กิน เออ ใต้ผมแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
ใต้ใต้ผมด้วย
นะ
ใต้ผม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมลงพร้อมพันลง พร้อมพันลงลงลงบังลงลงลง ลง
ใช่ก็พร้อมนะพร้อมเลยนะ คนละคนละเจ้าขา
กองเร็วเอากองพันลงกองพันลง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามอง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 
ได้ ครับไม่ต้องนะ เชื่อได้นะ
อันไม่มีกล้องหน้าออกด้วย
ขาดเอาไปบอกมันขาด
โอ้
แรงวนวนมาแล้วบังเอิญ
อืม
ขาด
ขาดแล้วค่ะ
ทำไรไม่ได้นะขาด
เสียดายมากเลยค่ะขาดตัวใหญ่ด้วยนะคะ
อันนั้นกองเหลนมาเลยยาว
กลับบ้านแล้วค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ได้ไปสองตัวเนี่ยค่ะ นี่ เป็นปลากระมงกับปลากระพงแดงค่ะ แล้วก็หลุดไปประมาณนี้ค่ะ เป็นปลากระมงค่ะหนึ่งตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องดูดี Channel นะคะ เอ่อฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ